สวัสดีค่ะโมจาก Channel Mo นะคะ ทุกวันนี้นักกีฬาส่วนใหญ่นะคะ ก็มานิยมเล่นปืน พี ซี ซี กันนะคะ โดยคลิปในวันนี้เนี่ยโมก็จะมาแนะนำนะคะ ปืน พี ซี ซี ที่เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆเลยนะคะ ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะ เพราะปืนมันเพิ่งออกมาปีที่แล้วเองนะ ก็คือตัวนี้นะคะ Bul BL เก้า นั่นเองนี่ ก่อนที่จะแนะนำตัวปืนนะคะ ก็มาดูของในกล่องกัน สิ่งที่ให้มานะคะ ก็ให้แมกกาซีนของก๊อกนะคะ มาสองอัน ก็พวกคู่มือ อ่า แล้วก็ให้พวกสปริงนะคะ ไซส์ต่างๆมาให้ แล้วก็รางติดด้านข้างนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวขอหยิบปืนออกมาดูกัน สำหรับปืนกระบอกนี้นะคะ ที่บอกว่าเป็นปืนขนาด เก้า มอมอนะคะ ก็เห็นเป็นปืนยาวอย่างนี้นะ ในใบปสามนะคะ เราก็ต้องขอเป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติขนาด เก้า มอมอนะคะ เพราะว่าลำกล้องจริงๆของปืนอันเนี้ย แค่ หก นิ้วเท่านั้นที่เป็นลำกล้องมีเกลียวนะคะ แล้วก็เป็นท่อครอบต่อไปนะคะ โดยรวมแล้วอันนี้ก็คือความยาวอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้ว เนื่องจากว่ากฎหมายในประเทศไทยนะคะ ที่กระสุนชนวนกลางนะคะ ที่ยิงกึ่งอัตโนมัติเนี่ยก็คือลำกล้องได้ยาวสุดได้แค่ หก นิ้วเท่านั้นนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยในต่างประเทศอ่ะมันจะลำกล้องประมาณ สิบสาม สิบสี่ นิ้วโมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็คืออันเนี้ยทำปรับมานะคะ เพื่อที่มาขายในประเทศไทยเลย ตัวปืนนะคะ ก็ท่อครอบตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น ตัว คาร์บอนไฟเบอร์นะคะ น้ำหนักก็ไม่น้ำหนักเบาเลยแหละ อืม ตรงกระโจมครอบนะคะ ก็จะเป็น ทำเป็นอลูมิเนียมนะคะ ทำสีอโนไดซ์ ซึ่งสีเนี่ยก็จะมีตั้งแต่สีแดงนะคะ สีน้ำเงิน สีม่วง แล้วก็สีดำ มีสี่สี สวยงามมากๆเลย อันนี้เขาเรียกสีแดงนะ แต่คือโมมองยังไงมันก็เป็นสีส้ม <laughs> มันก็จะมีที่นี่ท่อข้างหลังนะคะ ตรงพานท้ายก็จะทำสีเดียวกันตัวนี้ ก็จะมีรางหาของแต่งมาให้สิ่งที่แถมมาให้รางนะคะ ก็จะติดได้ทั้งด้านข้างอะไรพวกนี้นะคะ ก็หาอุปกรณ์เสริมมาใส่ได้เลย แล้วก็จะมีรางเฉียงด้านหลังมาให้เลยนะคะ อันนี้ก็ติดดอทได้เลย ก็ทรงตามสไตล์นะคะ บ่อแม็กก็ติดมาให้นะคะ บ่อใหญ่มากเลยทุกคน ซึ่งแมกกาซีนอันนี้ใช้แมกกาซีนของก๊อกมาได้เลยนะคะ เพราะว่าในกล่องเนี้ยก็จะแถมแมกกาซีนก๊อกมาให้ เป็นแมกกาซีนบรรจุได้ สามสิบ นัด สองอัน สีชมพูมาให้อันนี้นะคะ ก็จะปุ่ม safe มีสองด้านนะคะ ปุ่มปลดแมกกาซีนอันใหญ่บึ้มเลยนะ สองด้าน ที่พิเศษของตัวนี้นะคะ ก็คือชุดลั่นไกตัวนี้ ในเนี้ยเขาให้มาในกล่องเลยนะคะ เป็นของ พี ดี ไอ อันนี้จากอเมริกา ก็คือเป็น drop in นะคะ คือยกทั้งชุดอะมาใส่เลยนะคะ เดี๋ยวโมก็จะลองไกให้ดู เขาบอกว่าไกอะดีมากๆเลยทุกคน ลองไกดูนะคะ ไปนี่เห็นชัดเจนไกตรงแบบ คือทุกคนแทบไม่ต้องใช้แรงเลยอะไม่ต้องแบบ คือแบบเบามากๆ คือในในเว็บอะเขาเขียนว่า สองจุดห้า ถึง สาม ปอนด์ แต่ว่าโมว่าประมาณ สองจุดห้า แน่ๆ คือแบบเหมือนแค่สะกิดอะแล้วก็แบบ คือมันเป็นไกแต่งสำหรับการแข่งขันเลยอะนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองดูนะ นี่นะคะ ระยะเดินไกลนิดเดียว กึ้ง คือแทบจะไม่รู้สึกถึงกำแพงเลยอะคือแบบ มันแบบสะกิดแล้วก็มันก็กึกเลย แล้วก็ส่วนของหน้าไกนะคะ ก็สามารถปรับขึ้นลงนะคะ ให้อยู่ในระยะนิ้วของเราได้ คือปรับได้ค่อนข้างละเอียดจะเห็นรอยหยักข้างหลังเนี่ย นี่นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ให้มาจากโรงงานเลยนะคะ แกะกล่องมาได้แบบนี้เลย ในส่วนของพานท้ายนะคะ ก็สามารถปรับได้ละเอียดมากนะคะ ถึงหกระดับเลย แต่ว่าเดี๋ยวโม นี่นะ ยาวนี่ ดูรายละเอียดตัวปืนกันชัดๆนะคะ ก็ยี่ห้อ Bul เนี่ยก็ขึ้นชื่อเลยว่าเป็นปืนสำหรับแข่งขันนะคะ ออกมาตั้งแต่รุ่น สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง พวกนี้นะคะ ปืนแข่งทั้งนั้นเลย ก็เป็นการการันตีเลยว่าคือแบบกระบอกนี้ที่ออกมาเนี่ย พี ซี ซี ก็คือเพื่อการแข่งขันนะคะ งานนี่คือแบบเนี้ยบมากนะคะ ซึ่งปืนอันเนี้ยของ Bul เนี่ยจะออกมาสองรุ่นนะคะ ที่จริงมีรุ่นท็อปอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น Hellfire นะคะ ซึ่งข้อแตกต่างอ่ะก็โมไม่แน่ใจว่ามันแตกต่างกันเยอะแค่ไหน แต่จากที่เห็นภายนอกนะคะ ก็จะมีการลดน้ำหนักนะคะ ที่ตัว body มันก็จะมีการเจาะเจาะเจาะเยอะหน่อย น้ำหนักก็จะลดลงนะคะ แล้วก็พวกเรื่องความปราณีตพวกนี้นะคะ ก็ลายอะไรเงี้ยมันก็จะสวยกว่า น้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ คือตามหน้าเว็บอะเขาบอกว่าน้ำหนักยังไม่ใส่ magazine อะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า ไม่ถึง สาม โลนะทุกคน แต่ระยะ grip เนี่ย อันนี้มันมันปรับได้นะคะ มาจากโรงงานก็ไซส์ฝรั่งเนาะ มันก็ไม่ใช่ไซส์โม <laughs> เดี๋ยวจะใส่ magazine ให้ดูนะคะ เพื่อให้เห็นมิติสวยงาม อืม นี่นะคะ ใส่ magazine เรียบร้อย ตอนแรกที่โมบอกไปเป็น magazine สามสิบ นัด โมคิดว่ามันน่าจะบวกอีกสองนะ เพราะมันมีส้นด้วยนะคะ ติด dot นี่คือพร้อมเลยทุกคน วิ่งยิงได้เลย ชึบ คือบอก magazine ที่บอกเนี่ยใหญ่มากนะคะ ก็คือตอนที่ reload เนี่ยก็คือแบบ เอายังไงก็เข้าอ่ะ นี่นะคะ
โอเคราคา
ก็สำหรับราคาตัวนี้นะคะ หน้าร้านอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ ก็อันนี้บรรยากาศเดิมๆนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ติดต่อร้านปืนพินิจได้นะ สำหรับก๊อก สิบเก้า เอ็กซ์ นะคะ ร้านพินิจยังจัดโปรอยู่นะคะ เจ็ด เอ็กซ์ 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 นะคะ ไม่ถึง แปดหมื่น นะ มาดูกันได้ค่ะ เจ้าเขียวนะคะ Racing Green ตัวนี้นะคะ ที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่แสนสองนะคะ บอกว่ามาจาก Channel Mo เนี่ยก็พี่ไก่มีทอนแน่นอนนะคะ รวมถึงตัวนี้ด้วยนะคะ ตัว Bul BL เก้า เหมือนกันนะคะ ก็ลองบอกว่ามาจาก Channel Mo โมแนะนำมานะคะ พี่ไก่ใจดีมาก ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามจนจบนะคะ อย่าลืมกด Subscribe Channel Mo แล้วก็กดไลค์เพจ Channel Mo ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ